Good morning ค่ะ วันนี้เราจะมาทำ One Day with me กันนะคะ หลังจากที่จบปี 4 แล้วนะคะ เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ฟังว่า เกิดอะไรขึ้นบ้าง มีอะไรใหม่ๆมาแนะนำนะคะ ก็เดี๋ยวขออนุญาตไปอาบน้ำแต่งตัวก่อนนะคะ ไปเลย โอเคค่ะจะพาทุกคนมาแต่งหน้ากันนะคะ ไปเป่าผมมาให้มันหมาดๆนิดนึงนะคะ คือปกติไม่ค่อยเป็นสิวใช้โทนเนอร์นะคะ เหมือนเดิมเลย ใช้ทุกอย่างเหมือนเดิม เหมือนที่เคยทำคลิปไปให้ดู เป็นคอนซีลเลอร์นะคะของเซเว่นค่ะ นามิ ลงคอนซีลเลอร์เสร็จตามด้วย BB นะคะ นามิในเซเว่น ต่อไปจะมาลงแป้งนะคะ เสร็จทับแป้ง คือไม่ทาแป้งไม่ได้เพราะว่าหน้ามันนะคะ ก็ใช้กับแปรงนะคะ ใช้สองอันนี้นะคะ เป็น brush แล้วก็ที่ทาตาของ อันนี้มันแตก ที่ทาตาของ Maybelline นะคะ ใช้สีนี้ สีนี้ ที่ดัดขนตาของ Gino McCray เหมือนเดิมดีมาก แต่สปริงมันหลุด มันก็ยังใช้หนีบได้อยู่ซังไม่มีเวลาไปซื้ออะเสร็จแล้วใช้มาสคาร่าสีเขียวอันนี้ ทุกคนคงรู้จักดี ไล่ดั้งนิดนึง ไล่ดั้งใช้ที่เขียนคิ้วของ Maybelline นะคะ แต่ว่าจะใช้สีนี้ สีนี้ค่ะ อันนี้ดีมากที่เขียนคิ้วของ Maybelline คือแบบ ใช้มาสคาร่าตัวเดิมปัด ลิปสติกไซจะใช้สองอันนี้นะคะ อันนี้เป็นของ 3CE นะคะ สไตล์นันดาใช้มานานแล้วมันดีมาก ก็ซังจะเล่า ให้ฟังว่าที่ผ่านมานะซังหายไปไหนนะคะ ก็คือซังอยู่ปี 4ใช่ไหมแล้วพอเข้าเทอม2เนี่ยมันก็จะมีวิจัยนะคะ ซึ่งซังก็เรียนเอกคู่เนาะก็จะมีวิจัยแบบของวิชาหนึ่งแล้วก็อีกวิชาหนึ่งอะไรเงี้ยแล้วก็รวมทั้งโครงการของครูคนถิ่นด้วยนะคะ มันก็เลยเยอะไปหมดทุกอย่าง แล้วอีกทางนะคะซังก็แบบว่า คุณพ่อนะคะมีแบบปัญหาทางแบบว่าข้อเข่าเสื่อมอะไรเงี้ยทำงานไม่ค่อยได้นะคะซังก็เลยตัดสินใจทำงานไปด้วยเรียนไปด้วยนะคะ เพื่อหารายได้เสริมนะคะ ก็ช่วยคุณพ่อคุณแม่ไปทางหนึ่งนะคะ มันก็ทำให้ซังได้แบบอย่างน้อยอะซังค่าหอซังก็จ่ายเองอะไรเงี้ยอันนี้ก็คือเป็น วิถีชีวิตแบบที่หายไปอะเนาะว่าหายไปไหนอะไรเงี้ยมีน้องๆหลายคนทักมาให้ทำคลิปนะคะ ก็เลยไม่ค่อยจะได้ทำเท่าไหร่เนาะพอซังเรียนมาอยู่ถึงปี 4เนี่ยมันก็ทำให้เราบางทีก็ก่อนจะไปฝึกสอนนะเนาะก็คิดถึงเพื่อนคิดถึงแบบสมัยมัธยมบ้างแหละนะคะ ว่าที่แบบตอนนั้นคือซังแบบตั้งใจเรียนมากเนาะย้อนคิดไปถึงแบบสมัยมัธยม สมัยตอนนั้นอะคือซังก็ไม่ได้เรียนพิเศษเนาะด้วยความที่เป็นเด็กบ้านนอกอะเนาะ ซังก็ดูใน YouTube นะคะ ดูติวบางทีแบบเราอยากรู้เรื่องไหนเราก็ search หรือบางทีก็ไม่รู้ก็ไปถามครูอะไรเงี้ยจนมาม.6 อะม.6 เนี่ยซังอยากจะเป็นเภสัชค่ะทุกคนซังก็เลยไปลงสอบแบบ GAT PAT PAT 2ที่เป็นวิทยาศาสตร์ใช่ไหม โดยที่ไม่ลง PAT 5ที่เป็น PAT ครูอ่ะ คือในหัวไม่ได้คิดว่าอยากจะเป็นครูเลยนะเว้ย คือสอบทุกอย่างที่เกี่ยวกับเภสัช จนคราวนี้ก็มารู้ตัวทีหลังว่าแบบเฮ้ย ตัวเองอยากเป็นนะ แต่ความถนัดตัวเองไม่ได้ ซังไม่เก่งวิชาเคมีเลย ไม่เก่งฟิสิกส์ ไม่เก่งคณิตศาสตร์ ไม่เก่งอะไรที่แบบเกี่ยวกับวิชาชีพนั้นจะต้องได้ใช้อ่ะ คือซังไม่เก่ง แล้วคราวนี้ซังก็แบบแล้วตอนม.6 อ่ะก็ไปเรียนพิเศษด้วยนะ ไปเรียนพิเศษเพื่อที่จะแบบ เตรียมสอบเข้าเภสัชอ่ะ คือซังอ่ะก็อยู่บ้านนอกใช่ไหมอยู่ท่าวังผา ก็ขึ้นรถสองแถวหน้าบ้านเข้าไปในเมือง เพื่อที่จะไปเรียนพิเศษ คือลำบากมากตอนนั้นคุณพ่อหมดเงินเป็นหมื่น20,000อ่ะ เพื่อที่จะแบบส่งให้ซังไปเรียนพิเศษในเมืองอะไรเงี้ย เมืองน่านอ่ะเนาะ ตอนประมาณ 4-5 ปีที่แล้วอ่ะก็ไปเรียนพิเศษก็ได้ความรู้นะ แต่ว่าก็ยังไม่รู้อยู่ดีว่าตัวเองอยากเป็นอะไรอะไรเงี้ย ก็ไปลงพยาบาลไปลงอะไรไม่รู้ ก็คือแบบยังไม่รู้ตัวเอง จนม.6 เทอม2เนี่ยทุกคน ซังก็มารู้ว่าเกรดเฉลี่ยที่ซังได้เยอะมากที่สุด แล้ววิชาที่ซังอ่ะชอบเรียนมากที่สุดคือวิชาภาษาอังกฤษ แล้วคราวนี้คุณพ่อก็เลยขอบอกว่าขอให้เรียนครูให้ได้ไหมอะไรเงี้ย คุณพ่ออยากให้เป็นครู ก็เลยอ่ะลองมาสอบที่ราชภัฏลำปาง สุดท้ายก็ติดก็เลยเรียนติดแล้วมันต้องจ่ายค่าเทอมใช่ไหมซังก็จ่ายค่าเทอมไป แล้วก็คราวนี้อ่ะ ซังไปติด admission ทีหลัง รุ่นซังเป็นรุ่น admission รุ่นสุดท้ายค่ะซังไปติด admission ทีหลังคือที่มช.ก็คือแบบ ครอบครัวเราก็ไม่ได้มีเงินมากเนาะ เงินก็หมดอะไรเงี้ย ก็เลยไม่มีเงินไปแบบตรงนู้นนะคะ ก็เพราะว่าเราเอาเงินเก็บทั้งหมดทั้งที่สมัยมัธยมอะซังเอามาจ่ายค่าเทอมที่ราชภัฏลำปางหมดเลยนะ คือค่าเทอมเทอมแรกเทอมนั้นนะคือตังของซังล้วนๆที่ซังเก็บเองนะคะ ประมาณ 7,000 8,000 เข้าใหม่ๆนะ ก็จะมีค่านั่นค่านี่เนาะตามสไตล์ แล้วราชภัฏเป็นมอที่ค่าเทอมถูก 7,500 อะไรเงี้ยก็เลยเลือกเรียนที่นี่เพราะว่า ตรงๆ ครอบครัวซังก็ไม่ใช่ครอบครัวที่ร่ำรวยนะคะพ่อแม่ก็ทำงานหาเงินอะไรเงี้ยซังก็เลยแบบสงสารพ่อแม่อะได้เรียนก็ดีใจละอะไรเงี้ยนี่คือความหลังที่แบบเล่าให้ฟังว่าแบบสมัยก่อนนะอยากเรียนพิเศษมากก็ดูติวใน YouTube นั่นนี่อะไรเงี้ยแต่สมัยนี้ทุกคนมันมีแบบเทคโนโลยีอะไรเข้ามามากมายนะคะแล้วก็แอปพลิเคชันที่เพิ่งเกิดมาชื่อว่าแอป StartDee นะคะทุกคนอาจจะยังไม่รู้จักหรือว่าหลายคนอาจจะเห็นผ่านหน้าผ่านตามาบ้างผ่านโฆษณาใช่ไหมคะวันนี้ซังจะอยากจะมาแนะนำค่ะทุกคนเพราะว่ามันเป็นแอปที่ดีมากอ่ะดียังไงเดี๋ยวซังจะพูดให้ฟังอ่ะในตัวแอปพลิเคชันนี้นะคะ StartDee นะคะก็คือทำความรู้จักกันก่อนนะคะว่า StartDee เนี่ยเป็นแอปพลิเคชันนะคะที่ใช้เรียนนะคะซึ่งมันก็จะมีการติวข้างในนั้นหลากหลายมากแล้วก็มีครบทุกวิชานะคะสำหรับเด็กประถมม.ต้นม.ปลายรวมถึงครูบุคคลทั่วไปสามารถเข้าไปใช้ได้หมดเลยนะคะก็จะเป็นแหล่งรวมนะคะอ่ะเดี๋ยวเราเข้าไปดูแอปนะคะหน้าโฮมเพจของแอปเนี่ยก็จะมีให้เลือกนะคะมีเนื้อหาครบทั้ง7วิชาหลักนะคะกดเข้าไปนะคะก็จะมีหัวข้อย่อยในแต่ละวิชานะคะก็จะแบ่งเนื้อหาในแต่ละรายวิชาเนี่ยออกเป็นหัวข้อย่อยนะคะซึ่งก็ง่ายต่อการค้นหานะคะหรือกดเข้าไปค้นหาหัวข้อที่เราสนใจเลยก็ได้นะคะพอมาถึงตรงนี้ปุ๊บเนี่ยจะเป็นเส้นทางการเรียนรู้ก็คือแบบประมาณว่าจะมีในแต่ละเส้นทางการเรียนรู้ของหัวข้อย่อยเนี่ยก็จะประกอบไปด้วยวิดีโอแอนิเมชันนะคะแบบฝึกหัดสรุปที่แบบมันเข้าใจง่ายๆเนาะหลังจากเรียนจบเนี่ยเราก็จะได้เหรียญนะคะเพื่อนำไปแต่งตัวให้ตัวละครของเราได้อีกด้วยนะคะไปก็จะมีตะลุยโจทย์หรือคลังข้อสอบอะไรต่างๆนะช่วยให้น้องๆเนี่ยได้ฝึกทำโจทย์แล้วก็ข้อสอบอีกด้วยนะคะซึ่งมีเยอะมากทุกคน GAT PAT O-NET อะไรเงี้ยมีเยอะมากนะคะน้องๆคือแบบถ้ามีอันเนี้ยเอาตรงๆว่าไม่ต้องเสียเวลาไปเรียนพิเศษแบบขึ้นรถสองแถวแบบ AuSung แล้วอะก็คือแบบโหลดแอปนี้ได้เลยสะดวกเรียนที่บ้านอยากเรียนตอนไหนกี่โมงเวลาไหนก็ได้แล้วแต่อารมณ์อะไรเงี้ย ต่อไปนะคะหลังจากที่คลัง ในส่วนของคลังข้อสอบเนี่ยก็คือทำจริงกับเวลาจริงเหมือนจำลองสนามสอบจริงๆเลยนะคะอันนี้จากนั้นนะคะก็จะมีที่สำคัญอันนี้น่าสนใจมากนะคะก็คือ Study Planner คือนักเรียนคือน้องๆเนี่ยสามารถวางแผนจัดตารางเรียนด้วยตนเองได้นะคะให้ StartDee ช่วยจัดบริหารเวลาให้ได้นะคะ ต่อไปมาฟังข่าวดีกันบ้างนะคะหลังจากที่ซังได้อธิบายข้อดีของแอปนี้ไปหมดแล้วนะคะซังก็จะมาบอกว่าซังมีข่าวดีค่ะว่าซังจะแจก10ทุนด้วยกันนะคะแจก10คนด้วยกันที่จะได้แอปนี้ไปใช้ฟรีๆเลย1เดือนนะคะ1เดือนเต็มเนี่ย10ทุนจะได้ไปใช้ฟรีๆเลยนะคะโดยกติกามีอยู่ว่าให้น้องๆคอมเมนต์ความฝันหรือความใฝ่ฝันของตัวเองอาจจะเป็นอาชีพหรือว่าสิ่งที่ใฝ่ฝันว่าแบบในทางการเรียนว่าอยากประสบความสำเร็จทางการเรียนแบบ สอบเข้ามหาลัยไหนหรืออยากทำอาชีพอะไรคือความใฝ่ฝันในอนาคตของน้องๆค่ะพิมพ์มาให้ AuSung ได้อ่านหน่อยนะคะพร้อมทั้งพิมพ์เสร็จแล้วพร้อมทั้งแนบ ID Line ของตัวเองไว้ด้วยใต้คอมเมนต์นะคะก็พิมพ์กันเข้ามาเยอะๆในใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะซังคัดเลือกแล้วคอมเมนต์ไหนที่ถูกใจนะคะก็รับไปเลยค่ะทุนการศึกษาแอป StartDee นะคะใช้ฟรี1เดือนและอีกหนึ่งโปรโมชั่นนะคะตอนนี้เขามีโปรโมชั่นลด 30% สำหรับแพ็กเกจรายปีนะคะ เรียนไม่อั้น 12 เดือนได้ครบทุกวิชานะคะ จาก 3,900 บาทลดเหลือเพียง 2,730 บาทนะคะ เพียงแค่เพื่อนๆน้องๆเนี่ยทักไปที่ Line @startdee นะคะ แล้วบอกว่ามาจากช่องของ AuSung นะคะ ก็จะได้รับส่วนลดไปเลย 30% ค่ะ ดูคลิปนี้จบก็รีบๆทักไปเลยนะคะ อย่าพลาดละโปรโมชั่นดีๆแบบนี้นะคะ ไม่ได้มีบ่อยๆนะคะทุกคน มันคุ้มมาก โอเค หลังจากที่เราบอกสิ่งดีๆ บอกข่าวดี ส่งมอบสิ่งดีๆเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวซังจะพามาดูนะคะ โต๊ะทำงานของซังเองนะคะ ซึ่งมันก็รกมากนะจ๊ะ อันนี้คือเตียงนอนนะคะ เป็น แล้วก็นี่นะคะ คือโต๊ะทำงานมุมเล็กๆของซังนะคะ ก็ไม่เล็กนะ คือมันรก <laughs> มันรกนะคะทุกคน อ่ะเดี๋ยวหันรกจริงๆนะคะ นี่คือความเรียวนะคะ ความเรียวของโต๊ะทำงานของซังที่ไม่ได้จัดเลยนะคะ เครื่องปริ้นนะคะ ก็เดี๋ยวมาเก็บก่อนนะคะ อย่างที่บอกไปนะคะว่าซังจะต้องเข้าเล่มวิจัยส่งนะคะ ก็เดี๋ยวกำลังเปิดคอมแล้วก็ทำหน้าปกอีกนิดหน่อยก็จะเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราเข้าไปส่งในมอพร้อมกันนะคะ ทุกคนตอนนี้ซังทำงานมาจนมืดค่ำแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวซังจะมาเช็ดเครื่องสำอางกันนะคะ เพราะว่าดูสิ อันนี้คือกำลังจะเช็ดแล้วก็นึกขึ้นได้ว่าต้องถ่ายคลิป ก็เลยหยิบกล้องมาอัด เดี๋ยวหาที่วางก่อน ก็คือทั้งวันนี้นะคะ ซังก็นั่งทำวิจัยนะคะ คือคิดว่ามันจะได้ส่งแล้วแหละ แต่จริงๆคือมันยังไม่ได้นะคะ ก็เลยแบบนั่งปัดนั่งแก้อะไรเงี้ยเนาะ ซึ่งทุกคนเขาแบบส่งกันหมดแล้วนะคะ แต่ว่าเหลือฉันค่ะ ฉันจะใช้ cleansing นะคะ อันนี้คือมาสคาร่ามันเลอะนะ เพราะว่าตะกี้กำลังจะล้าง ก็คือเทไปเลยไม่ต้องกลัวเปลืองนะคะ ก็เทไปเลยใช้สำลีประมาณ 2-3 แผ่น เดี๋ยววันนี้ขอปิดคลิปตรงล้างเครื่องสำอางก็แล้วกันเนาะทุกคน บ๊ายบาย Good night ค่ะ ดูดิ